สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube นะครับในครั้งก่อนเนี่ยผมเคยเล่าเรื่องของสมรักษ์ คำสิงห์นะครับเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่แอตแลนตาคนแรกของประเทศไทยนะครับที่ได้เงินรางวัลมากมายรวมแล้วเนี่ยประมาณร้อยล้านนะครับแต่สุดท้ายก็หมดไปและตัวเขาเนี่ยกลับมาพลิกล้มละลายด้วยนะครับติดหนี้ติดสินเต็มไปหมดกว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้เนี่ยใช้เวลาเยอะเลยนะครับทีนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องของนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าเป็นขั้วตรงข้ามเรื่องของการบริหารเงินเลยนะครับ คนนี้ครับมีชื่อว่าวิจารณ์ พลฤทธิ์นะครับเจ้าของเหรียญทองที่ซิดนีย์เกมในปี สองพัน นะครับวิจารณ์เนี่ยได้เงินมาประมาณหลักสิบล้านนะครับหลังจากที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกมาแต่ว่านับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนอกจากจะไม่หมดไปแล้วนะครับยังงอกเงยเพิ่มขึ้นอีกโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่นะครับจนทุกวันนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นไอดอลนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างการวางแผนที่ดีครับของการบริหารการเงินที่นักกีฬาคนอื่นๆเนี่ยพยายามจะเลียนแบบแล้วก็ทำตามนะครับเรื่องราวของวิจารณ์เป็นยังไงนะครับและเขาบริหารการเงินเก่งแค่ไหนผมจะไปเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าเวลานักกีฬาไทยเนี่ยได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับมาเนี่ยพวกเขาจะได้เงินรางวัลมหาศาลเลยนะครับจากทั้งภาครัฐและจากสปอนเซอร์รวมแล้วเนี่ยหลายสิบล้านบาทนะครับคือถ้าเกิดคุณวางแผนดีๆเนี่ยสามารถเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยเอามาประคองชีวิตและก็อยู่ไปได้สบายๆทั้งชีวิตเลยนะครับย้อนกลับไปในปี สองพัน นะครับวิจารณ์ พลฤทธิ์นะครับนักมวยสากลรุ่นฟลายเวทของไทยเนี่ยสร้างผลงานสุดยอดในโอลิมปิกเกมที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับ background ของวิจารณ์ พลฤทธิ์นะครับก่อนที่เขาจะติดทีมชาติไทยเนี่ยเขาเป็นตำรวจนะครับยศสิบตำรวจตรีส่วนในเวลาว่างเนี่ยเขาก็จะทำงานเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อยมวยไทยอาชีพนะครับโดยมีชื่อบนสังเวียนก็คือศรีสัชนาลัยศศิประภายิมครับจากนั้นเนี่ยจังหวะชีวิตก็ชักพานะครับให้เขาเนี่ยได้เปลี่ยนมาต่อยมวยสากลสมัครเล่นนะครับและเขาเองก็มีโอกาสได้คัดครับเป็นตัวแทนประเทศไทยไปสู้ศึกโอลิมปิกครับแต่ปัญหาของวิจารณ์ พลฤทธิ์ตอนนั้นเนี่ยก็คือในรุ่นฟลายเวทของไทยเนี่ยมีตัวเก่งๆเยอะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสมจิตจงจอหอวรพจน์ เพชรขุ้มรวมถึงประมวลศักดิ์โพสุวรรณนะครับดังนั้นเนี่ยวิจารณ์ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนมาต่อยมวยสากลสมัครเล่นได้ไม่นานก็เลยเป็น choice ที่ถูกนึกถึงเป็นคนท้ายๆเสมอครับแต่วิจารณ์เนี่ยก็ทำงานหนักอย่างอดทนนะครับเขาตั้งใจซ้อมและก็ศึกษาแนวทางของคู่แข่งมาเรื่อยๆจนมาถึงโอลิมปิกเกมที่ซิดนีย์ในปี สองพัน นะครับในรอบ qualify เนี่ยเพื่อคัดเอานักกีฬาไปแข่งในรอบสุดท้ายที่ซิดนีย์เกมนะครับสมาคมมวยเนี่ยส่งประมวลศักดิ์โพสุวรรณไปคัดตัวในรุ่นฟลายเวทเป็นคนแรกแต่ว่าไม่ผ่านนะครับจากนั้นรอบสองนะครับส่งสมจิตจงจอหอไปคัดก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับสุดท้ายโอกาสก็เลยตกมาถึงวิจารณ์นะครับเป็นคนที่สามนะครับและปรากฏว่าวิจารณ์เนี่ยสามารถคว้าโอกาสนั้นได้ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกทั้งทั้งที่ต่อยมวยสากลมาแค่หนึ่งปีเศษเท่านั้นครับ ดังนั้นครับในโอลิมปิกเกมที่ออสเตรเลียนะครับวิจารณ์ พลฤทธิ์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวความหวังนะครับมุมของสื่อมวลชนเนี่ยมองว่าเขาเป็นเพียงแค่ม้านอกสายตาเท่านั้นครับแม้จะถูกสื่อมวลชนพูดถึงว่าน่าจะมีโอกาสได้เหรียญยากนะครับแต่วิจารณ์เขาก็ไม่ได้คิดมากเขาทำการบ้านอย่างหนักศึกษาฟอร์มของคู่แข่งจนทะลุปรุโปร่งนะครับอีกอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ทะนงตัวว่าตัวเองเนี่ยเก่งแล้วดีแล้วแต่ว่าถ่อมตัวเสมอและระมัดระวังคู่แข่งตลอดเวลาครับตั้งแต่รอบแรกที่ซิดนีย์เกมนะครับวิจารณ์เนี่ยใช้ความฉลาดของตัวเองให้เป็นประโยชน์ครับโดยจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือ footwork ดีนะครับซึ่งวิจารณ์เนี่ยก็ใช้ตรงนี้แหละครับในการสู้กับคู่แข่งเขาใช้การดักต่อยเก็บแต้มและก็วนออกไม่มีการบู๊โดยไม่จำเป็นครับด้วยความเร็วที่ไม่ธรรมดารวมถึงการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับทำให้คู่แข่งเนี่ยจับทางไม่ได้นะครับวิจารณ์ก็เลยคว้าชัยชนะมาได้เรื่อยๆตั้งแต่รอบแรกไปจนถึงรอบชิงและสุดท้ายครับกลายเป็นคนไทยคนที่สองต่อจากสมรักษ์ คำสิงห์ครับที่สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้สำเร็จครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อคว้าเหรียญทองมาได้วิจารณ์ก็เลยกลายเป็นเซเลบของประเทศในช่วงเวลาแค่ข้ามคืนเท่านั้นครับ หลังจากได้เหรียญทองกลับมานะครับวิจารณ์เนี่ยได้เงินรางวัลเพียบเลยนะครับจากไทยรัฐเนี่ยก็ให้ไปแล้วสิบล้านนะครับรวมถึงสปอนเซอร์เจ้าอื่นๆเนี่ยก็หลายล้านนะครับรวมแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาฮอตฮิตมากได้เล่นโฆษณาหลายตัวนะครับรวมถึงเคยเล่นละครด้วยนะครับเรื่องสมิงบ้านไร่ทางช่องสามนะครับชีวิตของเขาเนี่ยจากที่ถูกมองว่าเป็นมวยแทนนะครับเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่น่าจะไปถึงเหรียญโอลิมปิกได้ครับสุดท้ายเนี่ยชีวิตก็ต้องบอกว่าพลิกผันมากๆเขาฮอตและก็เปรี้ยงปร้างมากๆครับเป็นคนดังของประเทศครับทีนี้ครับความน่าสนใจก็คือพอมีเงินปั๊บมีชื่อเสียงเนี่ยทำให้มีคนเนี่ยเข้ามาหาวิจารณ์เยอะมากๆนะครับซึ่งวิจารณ์เขาเล่าแบบนี้ครับเขาบอกว่าหลังจบโอลิมปิกเนี่ยมีคนชวนเขาไปลงทุนหลายอย่างแต่ตัวเขาเนี่ยรู้ตัวเองดีว่าตัวเขาไม่มีความรู้เรื่องของธุรกิจอะไรเลยครับก็เลยตอบปฏิเสธไปนะครับและก็บอกว่าเขาไม่ถนัดที่จะทำสิ่งนั้นครับแทนที่วิจารณ์เนี่ยจะไปทำธุรกิจที่ตัวเขาเนี่ยไม่เข้าใจนะครับไม่รู้เรื่องเขาตัดสินใจเอาเงินที่ได้มา ยี่สิบ ล้านเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนครับส่วนแรกก็คือเก็บไว้เป็นเงินเย็นนะครับส่วนที่สองก็คือลงทุนกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์มีการซื้อบ้านแล้วก็ซื้ออาคารนะครับและก็ส่วนที่สามครับก็คือการลองทำธุรกิจเล็กๆในวงเงินที่ไม่บานปลายนะครับเขาเอามาเปิดร้านผ้าทอครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านสัมมากรโดยให้ภรรยาครับคุณจุฬาภรณ์พลฤทธิ์รับผิดชอบร้านนี้ครับขณะที่งานประจำครับที่เขาทำเนี่ยก่อนที่จะไปแข่งโอลิมปิกก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยศสิบตำรวจตรีครับวิจารณ์เนี่ยก็ทำมันต่อไปตามเดิมไม่ได้ลาออกอะไรนะครับก็คือใช้ชีวิตแบบเรียบๆอย่างที่เคยเป็นมาครับส่วนในวงการบันเทิงเนี่ยเมื่อเขาลองแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมาะกับงานนี้ครับก็เลยไม่กลับไปเล่นละครอีกนะครับก็ถือว่าเรื่องสมิงบ้านไร่เป็นความแปลกใหม่ได้ลองทำอะไรที่ไม่เคยสักครั้งในชีวิตครับส่วนเรื่องของมวยสากลสมัครเล่นนะครับพอได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็ถือว่า มาจุดสูงสุดของอาชีพแล้วครับเขาก็เลยตัดสินใจแขวนนวมครับ retire จากการเป็นนักมวย และก็มาโฟกัสที่งานอาชีพตำรวจเพียงอย่างเดียว หลังจากที่วิจารณ์ พลฤทธิ์นะครับเป็นตำรวจที่กรุงเทพอยู่พักหนึ่งนะครับเขาก็ทำเรื่องขอกลับไปบ้านเกิดที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ส่งเขาไปอยู่ก่อนที่สภ.น้ำปาดนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนที่จะย้ายเขาอีกครั้งนะครับไปอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งก็ไม่ไกลจากอำเภอศรีสัชนาลัยซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาครับทีนี้ครับเมื่อได้รับคำสั่งย้ายครับวิจารณ์ก็ตัดสินใจปล่อยเซ้งร้านผ้าทอที่กรุงเทพและย้ายมาอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์อย่างสมถะกับภรรยาและลูกสาวหนึ่งคนโดยซื้อบ้านหนึ่งหลังแบบชั้นเดียวในพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาเอาไว้อยู่อาศัยนะครับส่วนเงินที่ได้จากการเซ้งร้านผ้าทอนะครับตัววิจารณ์เนี่ยก็เอามาทำธุรกิจที่ตัวเขาเองเข้าใจนะครับและก็มั่นใจว่าทำได้จริงๆนั่นก็คือการทำสวนผลไม้ครับโดยชีวิตของวิจารณ์เนี่ยในช่วงกลางวันครับจันทร์ถึงศุกร์เขาจะรับราชการตำรวจใช่ไหมครับจากนั้นพอเลิกงานเขาจะขับรถไปที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับเพื่อทำสวนลางสาดและลองกองจากนั้นครับวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะไปดูแลอีกสวนหนึ่งก็คือสวนส้มเขียวหวานที่ปลูกไว้ที่ศรีสัชนาลัยครับอาชีพเสริมครับสวนผลไม้เนี่ยสร้างกำไรได้อย่างดีจากนั้นครับวิจารณ์ก็ต่อยอดทำธุรกิจหอพักและกิจการร้านสะดวกซื้อเอาเงินต่อเงินไปเรื่อยๆครับขณะที่อาชีพตำรวจเนี่ยเขาก็ได้เลื่อนยศไปทีละ step ครับจากสิบตำรวจตรีในปี สองพัน ที่ซิดนีย์เกมนะครับตอนนี้เนี่ยวิจารณ์ก้าวขึ้นมาเป็นพันตำรวจโทเรียบร้อยแล้วนะครับโอกาสติดยศนายพลเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ในอนาคตครับขณะที่วงการมวยเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะครับพันตำรวจโทวิจารณ์ พลฤทธิ์ครับกลับมาช่วยชาติในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนพานักชกไทยไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสครับซึ่งหนึ่งเหรียญในโอลิมปิกครับของมวยสากลสมัครเล่นที่มาจากจันแจ่มสุวรรณเพ็งครับก็มาจากการ coaching ที่ดีของวิจารณ์ พลฤทธิ์นั่นเองครับนั่นทำให้วิจารณ์เนี่ยกลายเป็นนักกีฬาไทยที่ได้เหรียญโอลิมปิกทั้งในฐานะผู้เล่นและผู้ฝึกสอนถือเป็นเกียรติประวัติที่สุดยอดมากๆครับความน่าสนใจของเรื่องนี้ครับก็คือตัวเงิน ยี่สิบ ล้านบาทเงินรางวัลที่วิจารณ์เนี่ยได้มาตอนคว้าเหรียญทองที่ซิดนีย์เกมนะครับปรากฏว่าเขาเนี่ยมีการบริหารการเงินที่ดีวางแผนได้อย่างแม่นยำถูกต้องจนสุดท้ายเนี่ยเงินก็งอกเงยมากขึ้นเรื่อยๆครับสามารถเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาและครอบครัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้จริงๆครับตรงข้ามกับรุ่นพี่รุ่นน้องนักมวยหลายคนนะครับอย่างสมรักษ์ คำสิงห์เจ้าของเหรียญทองที่แอตแลนตารวมถึงมนัสบุญจำนงเจ้าของเหรียญทองที่เอเธนนะครับพวกนี้เนี่ยได้เงินมาหลักสิบล้านเช่นกันแต่ก็ละลายแม่น้ำนะครับใช้หมดเกลี้ยงอย่างไม่น่าเชื่อในช่วงเวลาแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นครับณเวลานี้ครับปัจจุบันเนี่ยปี สอง พันยี่สิบห้า นะครับ วิจารณ์มีอายุ สี่สิบเก้า ปี เขามีสินทรัพย์มากมาย มีการงานมั่นคง มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีในสังคมนะครับ ขณะที่ลูกศิษย์ลูกหาครับ บรรดานักมวยเนี่ยยกมือไหว้เขาด้วยความสนิทใจนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เขายังได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ สี่ ชิ้นนะครับ ในฐานะบุคคลที่สร้างชื่อเสียง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในประเทศครับ ขณะที่ภรรยาของเขาก็มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายครับ ช่วยทำธุรกิจของสามี ขณะที่ลูกสาวคนเดียวน้องชามฐานิตาอายุ สิบเอ็ด ขวบเนี่ยก็ได้ทำทุกอย่างที่ต้องการนะครับ อยากเรียนอะไรก็ได้เรียน ไม่ต้องห่วงเรื่องของเงินทองแต่อย่างใดครับ สำหรับวิจารณ์เนี่ยเขาเล่าแนวคิดเรื่องการบริหารการเงินของตัวเองแบบนี้ครับ เขาบอกแบบนี้ครับ เขาบอกว่าตอนที่เขาได้เงินมาเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยลำบากมาแล้ว เขาเองไม่อยากจะกลับไปลำบากแบบเดิมอีก เหมือนที่ผู้คนเนี่ยชอบพูดถึงนักมวยตลอด ด้วยคำว่าหมาล่าเนื้อนะครับ ซึ่งตัววิจารณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาคิดอย่างนั้นตลอดเลยนะครับ ไม่อยากกลับไปให้มีใครเนี่ยมาว่าแบบนั้นได้อีกแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เลยพยายามที่จะสอนบรรดาน้องๆนักมวยว่าให้คิดดีๆครับ และก็เห็นคุณค่าของเงินที่ได้มา วิจารณ์พูดแบบนี้ครับ เขาบอกว่ามีคำพูดเยอะเลยว่าพวกนักมวยเนี่ยได้เงินมาเดี๋ยวก็ใช้หมด บางคนเอาผมไปเปรียบเทียบกับนักมวยเก่าๆที่หมดตัว ดังนั้นเนี่ยผมอยากพิสูจน์ให้เขาเห็นว่านักมวยไม่ได้เป็นแบบนั้นกันทุกคน ส่วนเรื่องการบริหารการเงินของตัวเองนั้น ผมซื้อที่ดินบ้าง ซื้อบ้านบ้าง มีซื้อ สองสามหลังเก็บเอาไว้ มีทั้งซื้อไว้อยู่อาศัย และซื้อไว้ให้แฟนเอาไว้ทำการค้าขาย ส่วนตัวผมเชื่อว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์ดีกว่าการถือเงินสด เพราะว่ามีเงินสดเอาไว้บางทีก็ใช้ง่ายเหลือเกิน และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ช่วยส่งเสริมให้ตัววิจารณ์เนี่ยสามารถเก็บเงินเก็บทองได้ง่ายขึ้นก็คือไลฟ์สไตล์ของเขานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น Family Man ชอบใช้ชีวิตง่ายๆอยู่กับครอบครัวครับ วิจารณ์เขาเล่าครับเขาบอกว่าผมกับภรรยาเนี่ยเวลาไปไหนเราก็ไปด้วยกัน เราไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียว พวกเที่ยวกลางคืนอะไรแบบนี้เราไม่มี เราชอบมีความสุขอยู่กับครอบครัว ไลฟ์สไตล์ของผมเรียบง่ายแบบนี้อยู่แล้วครับ พอไม่มีเหตุให้ต้องผลาญเงินอย่างขาดสติครับ ทั้งเรื่องของสุรานารีการพนัน หรือว่าสิ่งเสพติดเนี่ยทำให้วิจารณ์สามารถเก็บหอมรอมริบได้เรื่อยๆครับ งานประจำก็ยังมีเงินเดือนก็ขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ธุรกิจก็เติบโตขึ้นไปอย่างมั่นคงครับ สุดท้ายครับวิจารณ์ พลฤทธิ์ก็เลยทำได้ตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ ก็คือเอาเงินรางวัลจากการได้เหรียญโอลิมปิกเนี่ยมาต่อยอด และทำให้ชีวิตของเขาและครอบครัวไม่ต้องเจอกับความลำบากอีกต่อไปครับ คือก็จริงอยู่ครับว่าชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวา ไม่ได้อยู่ในแสงสปอตไลท์เหมือนกับฮีโร่โอลิมปิกคนอื่นๆ แต่ตัววิจารณ์เนี่ยเขาพอใจแล้วนะครับ เขาบอกว่าเขา happy ที่จะอยู่แบบ low profile แบบนี้ครับทำงานของตัวเองไปเรื่อยๆ แบบเงียบๆก็พอครับ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับนักกีฬาในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายคนมีวิจารณ์ พลฤทธิ์เป็นไอดอลนะครับคือวิจารณ์เนี่ยไม่ได้เก่งแค่ในสังเวียนอย่างเดียวครับแต่ด้วยการวางตัวที่ดี รวมถึงการบริหารการเงินอย่างเป็นระบบนะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้ชนะในชีวิตจริงด้วยครับสำหรับนักกีฬาเหรียญโอลิมปิกทุกคนนะครับก็แน่นอนนะครับว่าจะได้รับเงินรางวัลมหาศาลเลยครับจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ รวมถึงสปอนเซอร์เจ้าต่างๆ เพื่อเป็นการตอบแทนถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการฝึกซ้อมจนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับคือผมอยากยืนยันตรงนี้นะครับว่าทุกบาททุกสตางค์ที่นักกีฬาได้รับจากเหรียญโอลิมปิกเนี่ยคู่ควรทุกบาทนะครับเพราะว่าการจะก้าวไปถึงเหรียญโอลิมปิกได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆจริงๆครับแต่คำถามอยู่ตรงนี้ครับก็คือเมื่อคุณเนี่ยได้เงินรางวัลหลักล้านมาครอบครองแล้วเนี่ยคุณจะใช้จ่ายมันยังไงนะครับคนที่ฉลาดรอบคอบคิดอ่านเป็นเนี่ยจะเอามันมาพลิกชีวิตนะครับหนีให้พ้นจากความยากจนเพื่อให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ยได้อยู่อย่างสุขสบายได้ทำทุกๆอย่างที่ต้องการนะครับเคสของวิจารณ์เนี่ยก็เลยเป็นกรณีศึกษาครับให้นักกีฬารุ่นใหม่ได้เห็นนะครับว่าอนาคตของคุณอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทางเดินแบบไหนครับถ้าคุณอยากให้ครอบครัว happy อยากให้ลูกๆจดจำพ่อแม่ของตัวเองในทางที่ดีครับก็จงใช้เงินให้ฉลาดแบบวิจารณ์ พลฤทธิ์ซึ่งเป็นตำนานฮีโร่โอลิมปิกของประเทศไทยครับ กรณีศึกษาของวิจารณ์ พลฤทธิ์นะครับต้องบอกว่าเป็น case study ที่ดีมากๆเลยนะครับของวงการกีฬาไทย เพราะว่ามันทำให้เห็นครับว่านักกีฬาเนี่ยเมื่อได้เงินมาถ้าเกิดคุณบริหารจัดการเป็นเนี่ยรับรองได้ว่าชีวิตของคุณจะสุขสบายมากๆและก็สามารถเอาเงินนั้นเนี่ยมาต่อยอดทำให้รุ่นต่อไปเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะสามารถสุขสบายไปได้ยาวๆนะครับทุกคนครับนี่คือเรื่องราวของวิเคราะห์บอลจริงจังใน week นี้ครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่อีกครั้งในวีคต่อไปสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.